รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการธรรมดีได้ดีeasylife ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ
ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะแล้วมื้อนี้เนาะค่ะต่างกันในวันนี้ก็อยู่กันที่ทะเลนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ บรรยากาศตอนเปิดรายการกับทะเลอย่างนี้เนาะเราอยู่ที่หาดคลองพร้าวค่ะ เกาะช้างจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ
นี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะสวยงามตามท้องเรื่อง
ค่ะ
หาดทรายนี่ขาวมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วมาจังหวัดตราดเนี่ยเราไม่ได้มาที่ทะเลเนี่ยเป็นที่เดียวเนาะพี่ตาเราจะไปไหนบ้างคะ
ไปวัดไปสถานที่ปฏิบัติธรรมไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี
ที่พี่ตาลพูด่ มานี่ก็คือ 3 อย่างแล้วเนาะที่เราไปแต่ว่าเราจะไปเยอะกว่า 3 ที่ไหมหรือว่าจะไปที่ไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมต้องรอติดตามนะคะ
และในครั้งนี้นะคะที่เราได้มาที่เกาะช้างค่ะ ก็ได้พบกับความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการละทิ้งความกังวลออกไปนะคะ แม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แต่พอมาถึงที่เกาะช้างค่ะ กลับทำให้อาการเหน็ดเหนื่อยนั้นหายไปโดยฉับพลันค่ะ ความวิตกกังวลจากการคิดคำนึงถึงการที่เราออกมาจากฝั่งนะคะ แล้วมาอยู่กลางทะเล มันก็ทำให้เราคิดคำนึงได้ว่าการที่เราอยู่ที่ไหนสักที่อะค่ะ มันไม่แน่นอนเลยนะคะ และทุกครั้งที่เราตื่นลืมตาขึ้นมาค่ะ เราก็ไม่ควรที่จะหยุดทำความดีต่อคนที่เรารัก คนที่รักเรานะคะ และเพื่อนร่วมการเดินทางที่เราพบเจอเขาในทุกๆวันค่ะ กุ้งหอยปูปลาด้วยนะคะ จริงๆต้นไม้เราก็ควรที่จะทำความดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ช่วยเหลือเราให้อากาศเราหายใจในทุกๆวันเลยค่ะ แม้แต่น้ำหรือว่าท้องฟ้านะคะ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีทะเลที่สวยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้เล่นแล้วก็ได้ชมในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดคลองพร้าวค่ะที่เกาะช้างนะคะแล้ววันนี้อยู่กับพี่สัมพันธ์ค่ะที่เดอะเครปเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่สัมพันธ์จะพาเราไปไหนคะ
ก็เดี๋ยวสักครู่จะพาล่องเรือมาด
อ๋อ
เรือแจวโบราณนะครับแล้วก็พาไปชมอ่าวคลองพร้าว
ค่ะ
โอ
อันนี้เป็นคลอง้ที่มาจากน้ำตกคลองพลู
ย
อ๋อ ของที่มาจากน้ำตกกันเดี๋ยวเราไปเลย
อ๋อ ไปเลย
ครับยินดีครับ
เชิญเลยค่ะ ทำไมที่นี่เขาถึงได้เรียกว่าคลองพร้าวอะคะ
คลองพร้าวเหรอที่จริงแล้วมันเป็นชื่อใกล้ตัวเลยเพราะว่าหาดนี้จะเห็นอยู่ว่ามะพร้าวเยอะ
แล้วหาดนี่ที่นี่คนทำอาชีพอะไรอะคะพี่สัมพันธ์
ยุคก่อนหรือเปล่าดั้งเดิมหรือปัจจุบัน
ค่ะตั้งแต่ดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันเลยอะค่ะ
คือถ้าดั้งเดิมอย่างที่ เรียนให้ทราบก็คือทำอาชีพประมงกับทำสวน จะเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็ พืชสวนทางการเกษตรบางส่วนแต่ว่าถ้าเป็นยุคก่อนเขาไม่ได้ทำเป็นพาณิชย์ทำเพื่อเลี้ยงชีพประจำวัน พอมาปัจจุบัน การท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสักจะย้อนไปประมาณสัก25 ปีมั้ย
โหที่คนเริ่มจะรู้จักเกาะช้างอะค่ะใช่ไหมคะ
คน ก็ย้อนไปประมาณ 25-30 ปีประมาณนั้นนะมันจะเป็นยุคแรกที่เป็นกลุ่มลูกค้า backpack
อ๋อ
เป็นฝรั่ง backpack ที่เข้ามา
เป็น backpacker ที่สะพายกระเป๋าเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ backpacker พายกระเป๋าเข้ามาเที่ยวถ้าเป็นยุคก่อนเขาว่า ยุคนั้นก็เป็นยุคใช้คนกลุ่มนั้นสื่อสารมวลชนออกไปถึงคนกลุ่มนอก ว่าเกาะช้าง น่าเที่ยว พอคนยุคนั้นมาก็เริ่มเอาข้อมูลว่าเกาะช้างมีความสวยงามก็ไปบอกต่อบอกต่อกันไป คือถ้าเมื่อก่อนนะเป็นบ้านของชาวบ้านทั้งหมด ปัจจุบันนี้ก็จะมีชาวบ้านมาทำร้านอาหารบ้างแล้วก็ เป็นคนต่างพื้นที่มาซื้อต่อหรือมาเช่าต่อทำเป็นบ้านพัก ตากอากาศบ้าง
อ๋อถ้างั้นก็แสดงว่าแถวๆนี้ก็มีแต่ร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ทโรงแรม
ก็มันจะมีผสมยังมีอย่างที่เห็นนะจะมีชาวบ้านยังอยู่
อืม
ทำอาชีพประมงจับปูหาปลาขายให้
อ๋อ
ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
พอธุรกิจการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เชื่อมโยง กับชาวบ้านได้ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพอเขาได้ปูได้ปลามาปริมาณ เยอะเกิน
ค่ะ
เขาก็ไม่มีที่จำหน่าย
ก็ไม่มีที่ค้าขายแล้วก็จะเอาทานเองทานไม่
ใช่ฮะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าทานไม่หมดเขาก็ทำเค็มใส่
ทาน
มันเยอะ
เกลือกัน
อ๋อใช้วิธีการหมัก
ทำ ใช่ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็พวกปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าใช่ไหม
ถ้าเป็นคนเกาะก็จะทำเค็มกันหมักแล้วก็เก็บไว้กิน ไว้บริโภคตอน ฤดูหน้าฝน
ออกทะเลไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ออกได้แต่ว่ามันออกยากเพราะว่าบางวัน ขึ้นลมแรงเขาก็ ออกไม่ได้ส่วนใหญ่คนเกาะช้างก็ไปมาหาสู่กัน
ใช่ไหม อืม
คนยุคก่อนนะ ถ้าก่อนถ้าที่บอกว่าได้ปลาจำนวนมากบางทีก็ไม่ทำเกลือเขาก็เดินแจกกัน
อ๋อเป็นน้ำใจอย่างเงี้ย
10 บ้าน20 บ้าน30 บ้านก็แจกกันหมด
ใช่ใช่ใช่เป็นน้ำใจเนาะ
ใช่
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่สัมพันธ์นะคะที่มา
ขอบคุณมาก
ค่ะที่มาแจวเรือให้เราแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับเรานะคะ
แจวเรือ เยอะแยะเลย
สวยมากเลยคลองพร้าวติดใจถ้าท่านผู้ชมอยากมาสถานที่สวยๆอย่างนี้นะคะก็อยู่ที่หาดคลองพร้าวนะคะที่เดอะเคฟนั่นเองเดอะเคฟซีฟู้ดค่ะมาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
การที่เรามาเกาะช้างนะคะ ครั้งนี้เราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะ และนอกจากได้พบความสุขแล้วนะคะ เราก็ยังได้เรียนรู้ด้วยว่าแต่ก่อนนี้ผู้คนบนเกาะนี้มีวิถีชีวิตอย่างไรค่ะ ความยากลำบากของการอยู่เกาะนะคะ ที่ต้องใช้การพายเรือจากเกาะนะคะ ข้ามไปหาฝั่ง ในแต่ก่อนนี้นะคะ จะไม่มีเรือเฟอร์รี่ค่ะ การใช้ชีวิตของเขานะคะ ก็จะเป็นการพายเรือจากเกาะช้างนะคะ เข้าไปหาฝั่งในแผ่นดินใหญ่นั่นเองค่ะ ที่แต่เดิมนะคะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ แม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังไปแล้วนะคะ แต่เราก็ยังสามารถพบกับความสวยงามของเกาะช้างได้อยู่ค่ะ และถ้าท่านผู้ชมนะคะ อยากจะมาชมความสวยงามแบบเราสองคนนะคะ ก็สามารถมาได้ที่เกาะช้างค่ะ ปัจจุบันนะคะ การเดินทางก็จะสะดวกมากๆเลย เราสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะ ข้ามมาจากฝั่งประมาณ 30 นาทีได้ค่ะ ก็จะถึงแล้วก็จะพบกับบรรยากาศสวยๆ และผู้คนที่เป็นมิตรนะคะ สุดท้ายก็จะได้ความทรงจำดีๆกลับไปแบบพวกเราสองคนแน่นอนค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจเนาะพี่ตาลกับทะเล อิ่มทะเล อิ่มน้ำทะเล อิ่มทุกอย่างเลยสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เกาะช้างนะคะ ที่เรามานี่ผู้คนเป็นมิตรมากๆเลย
ใช่ค่ะ น้องนิวพอเขาจบจากทริปทะเลแล้วเนี่ยแล้วเขาจะพากันไปใส่กันต่อ
หนูมีอีกหนึ่งสถานที่ก็คือที่วัดนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรามาทะเลแบบนี้เนาะสุขกายสุขใจแล้วเราก็ต้องไป
สงบ
อิ่มบุญแล้วก็พบกับความสงบกันต่อที่วัด ท่านผู้ชมคะหลังจากที่นิวกับพี่ตาลนะคะ ก็ได้ไปท่องเที่ยวมาแล้ว แล้วเราทั้งสองคนเนี่ยก็เหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยวมาแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ที่วัดนะคะเพื่อที่มาใส่บาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดทุ่งเขาค่ะ
ค่ะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนตุ้งเนาะค่ะอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว แล้วต่อไปเราจะไปทำบุญกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ว้าวสวยมาก
หมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งวันนี้เราก็มาทำบุญกัน ข้างบนนี้เราเรียกทำเป็นหัวเรือเพราะสถานที่ตรงนี้มันเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติมากกว่า ญาติโยม มาเห็นธรรมชาติสิ่งที่แวดล้อมตัวเรา ทำให้จิตใจเขาเราเห็นธรรมชาติจิตก็สงบตามไปธรรมชาติด้วย
อัญชล
ธรรมชาติก็
ี
สงบ
วันทา
เงียบ
อภิวาท
หยุดพักในตัวของมันเอง
หลวงพ่อบอกว่าคนเฮาอ่ะอยู่บ้านมันวุ่นวายนะมันจิตมันวุ่นวายก็ต้องมาอยู่ธรรมชาติให้แบบ สงบอ่ะ
แค่เรามาเราก็สงบแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากที่เราจะปฏิบัติธรรมหรือว่ารู้ธรรมะมันก็ง่ายนิดเดียว
ธรรมชาติมันมีความวุ่นวายไง มีความสงบอยู่ในตัวของเขาเอง
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
ค่ะท่านผู้ชมคะบรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะค่ะก็ว่าเที่ยวประเทศที่สินอน <laughs> เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่
ก็ว่าเที่ยวประเทศที่สิย่างจงกรมแล้วก็นั่งสมาธินะคะเพราะว่าสงบมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบรรยากาศดีดีเนาะ ที่นี่ก็อากาศดีนะคะ จะโปร่งเนาะโล่งสบาย แล้วก็จะไม่ร้อนด้วย ที่อื่นอาจจะร้อนนะคะ ที่เราผ่านมาแต่ที่นี่นี่ก็จะไม่ร้อน
เพราะว่า หายใจเต็มปอดเลยนะ
ใช่
สูดเอาโอโซน
เราก็สูดเอาโอโซนเข้าไปเยอะ เก็บเข้าปอดเราเยอะๆเผื่อเราจะได้ไปต่อสู้กับ ควันพิษมลภาวะด้านอื่นเราก็ต้องรีบ กอบโกย <laughs> ตอนนี้ก็เต็มที่แล้ว กักเก็บเรียบร้อย
แบบมาง่ายๆอยู่ง่ายๆแหละแต่อนุรักษ์ธรรมชาติไว้ มาแล้วร่มเย็นนะอยู่แล้วสบายเย็นเย็นดีเราจึงทำอย่างนั้นของเรา ธรรมชาติเดิมมันสงบมันเถอะสงบอยู่สบายธรรมชาติเป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้นสงบง่ายที่เราพอเรามาสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ย เมื่อเราวุ่นวายพอเราอยู่มันเยือกเย็นมีหลายคนนะผมเข้ามาเนี่ยยังไม่รู้จักหลวงพ่อนะพอเห็นธรรมชาติเขา มันสบายอกสบายใจหลวงพ่อบอกว่ามันจะบายบอกไม่ถูกบอกว่ามาโทรบอกเธอว่าได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ เธอมาเห็นธรรมชาติมันก็ปล่อยวางธรรมชาติมันเงียบสงบมันเคี้ยวมันแล้วก็เราเห็นสถานที่เราเอาทรายมาใส่ไว้นั่นมันมองมันก็สะอาดมองมันสบายอกสบายใจนี่มันเป็นธรรมชาติมาอย่างนั้นพอมาเห็นแล้วก็มันเกิดความสบายเราจึงสร้างว่าเราอย่างนั้น
ค่ะท่านผู้ชมคะที่วัดนี้เนาะค่ะก็บ่ได้มีอย่างยุ่งยากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือทุกอย่างเรียบง่ายค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตแบบง่ายๆ
แม่นค่ะ ง่ายง่ายๆ
เพราะว่าเวลาเราตายเราก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้
นั่นเนาะก็บ่ได้มีอย่างเลยเนาะนิวเนาะ
ใช่ โบสถ์ขนาดจิ๋ว เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม้กระทั่งโบสถ์ก็ยังเรียบง่ายอ่ะเนาะนิวเนาะเพราะว่าทั่วๆไปอ่ะเราก็เห็นแต่แบบใหญ่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใหญ่ๆหรูๆ
แต่อันนี้แบบ
แต่มีสองชั้นนะ
คือบ่ได้มีอย่างมากมาย
อันเนี้ย
โบสถ์มีสองชั้น เป็นเหมือนห้องก็ยังห้องเรียน
ห้องประชุมเหรอ เหมือนห้องประชุมพระหรือเปล่าคะ เพราะว่าก็มีชอล์กไว้ด้วย
อืม อืมห้องเรียน
ห้องเรียนใช่ ห้องเรียนปริยัติธรรม
อืมห้องเรียนอ๋อแต่เขามาได้ยินนะ
ใช่ค่ะ เราไปดูชั้นบนดีกว่า ว่าเป็นอะไร ด้านบนก็จะมีหิ้งพระ
อ๋อ ห้องพระ อืม เป็นเหมือนห้องพระ
ใช่แล้ว เรามาถึงหิ้งพระเราก็ต้อง
กราบ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนิวกับพี่ตาลเนี่ยก็นั่งอยู่ที่ลานหัวเรือค่ะ ก็เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดที่สวยมากๆเลยเนาะพี่ตาลมองไปก็เห็นทะเลค่ะ จะมี ป่าไม้นะคะอุดมสมบูรณ์มากๆถ้าท่านผู้ชมมองก็จะเห็นเป็นสีเขียวชอุ่ม
แม่น
หมดเลย
แล้วก็บ่ฮ้อนเนาะเย็นเพราะมีลมโกกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วตรงนี้นะคะก็เหมาะสมแก่การนั่งสมาธิด้วยเนาะทั้งบรรยากาศเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็
เขานั่งสมาธิ
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากที่ตาลกับน้องนิวนะคะก็ได้มาเรียนรู้ธรรมะธรรมชาติเนาะ ก็คือว่า วัดทุ่งเขาเนาะค่ะก็คือว่าเป็นวัดเรียบง่ายสบายๆบ่ได้มีหยังหลายเลยค่ะต้นไม้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากมีวิวสวย ท่านผู้ชมทางบ้านต้องมาค่ะ
แล้วธรรมชาตินะคะก็อยู่รอบๆตัวเราพี่ตาล ไม่ใช่แค่วัดทุ่งเขาที่เดียวที่มีธรรมชาติมากมายขนาดที่ที่ท่านผู้ชมอยู่นะคะ สังเกตได้เลย จะมีธรรมชาติอยู่รอบๆตัวของท่านผู้ชม ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติอย่างมีสมาธินะคะ เราก็จะเข้าใจในธรรมชาติ และเข้าใจในธรรมะมากขึ้น เปิดใจค่ะ เราจะรู้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ
คำสอนหลวงพ่อ Preach from Dad.
ถ้าคนมีธรรมะ ความสงบมันก็เกิดขึ้น ความเดือดร้อนไม่มี แต่เราขาดธรรมะมันก็เดือดร้อน นั่งมันก็ไม่เย็น นอนก็ไม่เย็น เดินมันก็ไม่เย็น เพราะมันร้อนทั้งหมด คือสอนจริงๆให้สอนให้ดูตัวเอง ไม่มองแต่คนอื่นนี่ โทษคนอื่นเห็นเป็นภูเขา โทษของเราเลยเห็นเท่าเส้นขน แต่เรารู้จักมองโทษของตนเองเราจะมีความสงบตลอด
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ